อีกคำถามที่เกษตรกรมักจะถามนะครับ ก็คือเรื่องของปัญหาดินแน่นดินแข็ง หรือเป็นมัฟปุ๋ยกิฟฟารีนเนี่ยมีตัวไหนช่วยได้บ้างนะครับ ผมก็อยากขอแนะนำตัวเทอร์โบไทโอแมกตัวนี้เป็นแมกนีเซียมกับกำมะถันนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการทำให้ดินร่วนซุยนะครับ เพิ่มอากาศให้กับดิน ตัวแมกนีเซียมกับกำมะถันนะครับ ตัวธาตุแมกนีเซียมเป็นธาตุอาหารที่ช่วยในเรื่องของการสร้างคลอโรฟิลล์สังเคราะห์แสงเพิ่มความเขียวให้กับพืชส่วนตัวกำมะถันก็จะช่วยทำให้ดินร่วนซุยเพิ่มอากาศให้กับดิน ดังนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ตัวเทอร์โบไทโอแมกลงทางดิน ก็จะช่วยเพิ่มความสมบูรณ์ให้กับดิน เพิ่มความร่วนซุยให้กับดินด้วย ซึ่งเรามีวิธีการใช้อยู่ สอง วิธีนะครับ วิธีแรกเราใช้เทอร์โบไทโอแมกหนึ่งลิตร ผสมกับน้ำสองร้อยลิตร เสร็จแล้วก็เอาไปพ่นนะครับ ที่เราผสมไปแล้วสามารถพ่นได้ประมาณหนึ่งไร่ แล้วอีกวิธีหนึ่งเราสามารถใช้เทอร์โบไทโอแมกหนึ่งลิตรเหมือนกันผสมกับปุ๋ยหนึ่งกระสอบก็คือห้าสิบกิโล ผสมเสร็จแล้วก็หว่านนะครับ เรามีวิธีการใช้อยู่สองแบบ